สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ สถานการณ์ของ set นะครับในช่วงเช้า set ปิดไป ลบไป 13 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,418.40 จุด นะครับ 43 จุดนะครับ ซึ่งก็ ขยับแคบๆ sideway down ลงมานะครับ ส่วน MAI ก็ยังคงบวกนะครับ บวกอยู่นิดหน่อยนะครับ 1.3 1.63 จุดนะครับ อยู่ที่ 310 18 19 จุดนะครับ คือเล็กน้อยนะครับ สัญญาณทั้งคู่ต่างสลับกันนะครับ นั่นหมายความว่า ช่วงบ่ายๆน่าจะมีการ rebound ขึ้นมานะครับ ไปดูจังหวะของการเก็งการลงทุนนะครับ จาก Most Active Volume ในช่วงเช้านะครับ ซึ่งช่วงจังหวะนี้นะครับ รู้สึกว่า VGI นั้นจะมานะครับ VGI นั้นเริ่มบวกขึ้นมาตั้งแต่ 0.10 0.8 0.10 0.13 13 จนมาถึง 0.14 แล้วก็ปิดไปนะครับ ก็ถือว่าจังหวะกำลังเป็นขาขึ้นนะครับสำหรับ VGI นะครับ เดี๋ยวไปดูกราฟกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคา VGI อยู่ที่ 3.06 บาทนะครับ3เดือนที่ผ่านมานั้น VGI ก็บวกไป 8% นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 19% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 6% นะครับ E ไม่มี U ไม่มี DPS ไม่มี มี EPS บวกอยู่ 0.01 สตางค์นะครับ ตัวนี้ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับท่านนักลงทุนครับ อย่าเพิ่งให้เขาบวก ในมากไปนะหรือว่าจะบวกขึ้นไปอย่างร้อนแรง เพราะว่าเดี๋ยวจะติด cash balance ได้นะครับ ตัวนี้ต้องค่อยๆเขาขึ้นไป แต่ว่าจังหวะของเขาเป็นจังหวะขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ ตัวนี้จังหวะก็คือกำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับกำลังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ จากที่เห็นจะเห็นว่าราคานั้นเลือกข้างฝั่งขาขึ้นคือ Bollinger Band บีบเข้ามาหากัน แล้วราคายืนเหนือสิ่งยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาพุ่งขึ้นนะครับ มี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่างเป็นจังหวะ เป็นจุดสำคัญที่บ่งบอกว่าราคากำลังพุ่งขึ้นนะครับ จุดไข่ปลานะครับ เสร็จแล้วนะครับ volume เข้านะครับ volume วันนี้เข้านะครับ มี volume เข้ามาตั้ง 181.58 million นะครับ MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI กำลังชี้ขึ้นไปชน Overbought นะครับ แล้วก็ OBV Sideway up ขึ้นไป แสดงว่าราคายังมีโอกาส ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ยืนยันด้วยนะครับ Time Frame Week นะครับ Time Frame Week นะครับ เราใช้ Time Frame Week ในการดูนะครับ เพราะว่าจังหวะของเขานั้นกำลังจะขึ้นไปชนกรอบ แนวต้านทานเส้น2ร้อยวันนะครับ ที่ราคา เส้น2ร้อยวันอยู่ที่ 3.84 นะครับ 3.84 บาทนะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ อาจจะไปชนเส้น2ร้อยวันนะครับ ก็ indicator ต่างๆ ก็สนับสนุน sideway up ขึ้นไปนะครับ มี volume เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นแบบนี้ยังคงมีโอกาส ยืนยันลงทุนต่อใน VGI แน่นอนนะครับ ยังคงจะต้อง มีจังหวะถือต่อไปเพราะอะไรครับ ถ้าเราดูแนวโน้มของการเคลื่อนที่ก็คือราคาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็จะกลับขึ้นไปสูงสุด ก็คือเอาง่ายว่าแนวรับในวันนี้นั้นอยู่ที่ราคาปัจจุบันคือ 3.6.06 บาทนะครับ แล้วแนวต้านสำคัญนะครับ ถัดไปก็คืออยู่ที่3บาท90 สตางค์นะครับ คือถือจาก 3 บาทขึ้นไป3บาท90 สตางค์นะครับ นั่นเป็น จังหวะที่ทำกำไรในช่วงเวลานี้นะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ VGI กำลังมานะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ย่อลงมานะครับสำหรับตัว CPX Extra นะครับ ก็เดิมทีก็คือเป็น Lotus หรือ Makro นะครับ ตัวนี้นะครับราคาก็ย่อลงไป 0. ย่อลงไป5บาท75 สตางค์นะครับ ลงไปแรงทีเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่ 29 บาทนะครับ ก็ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 9% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 15% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาติดลบไป 17% นะครับ เนื่องจาก PE อยู่ 36.62 เท่านะครับ มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็น แต่ว่ามี EPS อยู่ 0.62 สตางค์ต่อหุ้น ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ร่วงลงมานะครับ ราคาร่วงลงมาอย่างรุนแรงนะครับ แต่ว่าในการร่วงลงมานั้นมี volume นะครับ ในการร่วงลงมาของราคามี volume นะครับ มี volume อยู่ 82.70 million นะครับ เป็นแท่งเทียนเขียวยาวมา ตัวนี้ก็ ท่านก็จะเห็นได้ว่าราคานั้นมี volume นะครับ Volume แบบนี้เป็นได้ทั้งสองทาง เพราะว่าราคาร่วงลงมาเป็นสีแดงนะครับ แล้วเปิดกระโดดลงมานะครับ เปิดกระโดดเปิดร่วงลงมานั่นเอง แนวนี้เราก็บอกว่ามีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ CPALL นั้นก็ มีข่าวว่าโอกาสที่จะลงต่อนั้นมีนะครับ แล้วก็ MACD ชี้ลงนะครับ RSI ชี้ลงต่ำกว่า 30 OBV ชี้ลงนะครับ เป็นจังหวะขาลงอย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับ เหมาะสมอะไรครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีหุ้นของ CP Extra เนี่ยควรที่จะช้อนซื้อหรือเข้าซื้อเอาไว้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะดีดขึ้นแบบแรงนะครับ บอกนักลงทุนก่อนนะครับ ท่านใดที่ มีทุนอยู่ แต่ยังไม่มีหุ้น Extra ต้องเข้า ลงทุนตัวนี้เอาไว้ เพราะว่า ตัวนี้ราคาอาจจะย่อต่อในวันพรุ่งนี้ นะครับ ย่อต่อเล็กน้อย แล้วก็จะดีดกลับพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็ ถ้านักลงทุนทั่วไปอาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะไม่ควรเข้าลงทุน แต่ถ้าเป็นนักลงทุนที่ มีความชำนาญแล้วก็มีการ ผ่านประสบการณ์ในราคาแบบนี้ ต้องเข้าเก็งกำไรเอาไว้นะครับ บอกเช่นนี้นะครับ แล้วแต่ท่านนักลงทุนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับ CP Extra นะครับ ถัดมานะครับก็คือ EA นะครับ EA ราคาวันนี้ก็ลดลงไป 0.08 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่3บาท96 สตางค์นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป 26 38%นะครับ1เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1%นะครับ และ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 11%นะครับ PE อยู่ที่ 9.95 เท่า มี yield อยู่ที่ 3.71% มี EPS ที่ 0.50 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 0.30 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับสำหรับ EA นะครับ ก็ยังจะค่อยๆ sideway นะครับ ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็ราคากำลังอยู่ตรงกลางของ linear regression ของ Bollinger Band นะครับ ของ Bollinger Band นั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาก็บอกว่าจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ ดูจากจังหวะของการต่ำสุดของราคาแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ เข้าใจว่านะครับ ตอนนี้แนวต้านแนวรับอยู่ที่ ราคาปัจจุบันนะครับก็คือ3บาท90 สตางค์นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ จุดสูงสุดของกรอบ linear regression ก็คือ ราคา 8 บาทนั่นเองนะครับสำหรับตัว EA นะครับ เห็นได้จาก volume นะครับ วันนี้มี volume อยู่ที่ 75.50 million นะครับ MACD sideway ขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ และ RSI sideway ด้านข้าง OBV ก็ sideway ด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ ทางทุนก็ต้องจับตาดูนะครับ ก็ต้องรอผลการดำเนินงาน F45 ออกมาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องรอดูผลดำเนินงาน F45 นะครับ เพื่อยืนยันนะครับสำหรับ EA นะครับ ก็ยังคงมีข่าวโคมลอยทั่วไปประปรายสำหรับ EA นะครับ ก็ต้องจับตาดูอย่างเดียวนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ตัวที่ 4 นะครับก็คือ CPALL นะครับ ช่วงนี้เป็นอะไรมากมายกับ CPX CPALL CP Axtra นะครับ เมื่อ CP Axtra ย่อลงมานะครับ ราคาของ CPALL ก็ย่อลงตาม เนื่องจากว่าอะไรครับ เงินดิจิตอลไม่เกิดไม่มีเงินดิจิตอลแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังจับจ่ายใช้สอยกัน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าแจกประชาชนออกมาประชาชนก็นำไปใช้หนี้ใช้สินใช้ สิ่งที่มัน เป็นประโยชน์ต่อการชำระหนี้นะครับ เพราะนั้นราคาก็เลย เงินก็เลยไม่ได้เข้า CPALL นะครับ ก็เลยผลการดำเนินงานก็เลยร่วงลงมานะครับ ราคาของ CPALL ก็ลบไป 4.25 สตางค์นะครับ ลดไปเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 58 บาทจุด25 สตางค์นั่นเองนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ ลบไป 10% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 8% 9% นะครับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 7% นะครับ ลบไป 7% นะครับ PE อยู่ที่ 23.73 เท่านะครับ มี yield ที่ 1.60% มี EPS ที่ 1.98 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 1 บาทนะ ไปดูจังหวะแท่งเทียนของเขานะครับ ราคาก็คือย่อลงมานะครับ แต่ว่ายังเป็นการย่อสีเขียวนะครับ ต่างกันกับ CPX Axtra นะครับ CP Axtra ย่อลงมาเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าของ CPALL นี้ย่อลงมาเป็นสีเขียวนะครับ แต่ราคาก็ยังคงย่อลงมา นั่นหมายความว่า ราคาและโอกาสตัวนี้จะดีดกลับขึ้นไปเร็วนะครับ เนื่องจากว่า ตกลงมาเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ ต่างกับ CP Axtra นะครับ อาจจะราคาดีดกลับขึ้นไปในวันถัดไปนะครับ เนื่องจากว่า volume มีเข้ามาเยอะนะครับ มี volume อยู่ที่ 86.73 million นะครับ แต่ว่า MACD ชี้ลงนะครับ RSI ชี้ลงนะครับ ต่ำลงไปที่ 20 29 นะครับ แล้ว OBV ก็ชี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ยังคง รอจังหวะที่ราคาจะลงร่วงลงต่อนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะอัน ร่วงลงมา แล้วก็ราคาลงมาต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ นั่นหมายความว่าราคายังคงจะต้อง sideway down ได้ต่อไป ของ CPALL นะครับ จังหวะนี้ก็คือ ถ้านักทุนยังไม่มีควรที่จะเข้าเก็งกำไรหรือรอช้อนนะครับ ราคาถือว่าต่ำนะครับ ถือว่าต่ำลงมานะครับ เป็นจังหวะอันงดงามที่เราจะช้อนเพื่อ เก็งกำไรในจังหวะสั้นๆนะครับ ก็เรียนท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ TTB นะครับ TTB ก็ยังอยู่ใน 5 อันดับของ Volume นะครับ Most Active Volume นะครับ วันนี้ TTB บวกไป 0.01 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.86 บาทนั่นเองนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมา TTB ลบไป 4%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 7% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา บวกไปอีก 1%นะครับ PE อยู่ที่ 8.67 เท่านะครับ มี yield ที่ 6.65 มี yield ที่ 5.65%นะครับ แล้วมี EPS ที่ 0.10 16 สตางค์นะครับ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองสำหรับ TTB นะครับ ไปดูจังหวะของเขาก็คือ มีการย่อตัวทำกำไรนะครับ คือช่วงจังหวะสั้นๆนี้หลังจากที่เขาพุ่งขึ้นมาแรงนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไปแรงนะครับ แรงยังไงครับ แรงขึ้นไป แล้วก็อาจจะมีการย่อตัวทำกำไรเล็กน้อยก่อนที่จะพุ่งขึ้นต่อ แล้วก็ sideway ขึ้นไปที่ แนวต้านสูงสุดก็คือ 2 บาทนะครับ ตัว TTB มีโอกาสที่จะไปชน 2 บาทอย่างมากนะครับ แล้วก็ แนวรับล่าสุดอยู่ที่ 1.86 นะครับ แนวรับล่าสุดอยู่ที่ 1.86 ส่วนแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ 2.003.06 บาทนั่นเองนะครับ เห็นได้จาก volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ volume มีอยู่ที่ 61.21 million นะครับ MACD ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ RSI ยังคงชี้ขึ้นไป จะไปชน overbought อยู่ที่ 61 นะครับ OBV ก็ยังคง sideway up ขึ้นมานะครับ ยืนยันขาขึ้นด้วย parabolic SAR นะครับ จุดไข่ปลาเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้น TTB ยังคงเก็งกำไรและอดทนถือต่อไปให้ถึง 2 บาทให้ได้นะครับ อันนี้เราก็ เรียนด้วยความ คือ เราก็เข้าตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างว่า ทางแอดมินก็ ช้อนซื้อเอาไว้ที่ราคาตรงนี้นะครับ ที่ราคาที่ 1.1.1.7 กว่าๆนะครับ 1.77 นะครับ แล้วราคาก็ sideway ขึ้นไป แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ sideway ขึ้นไป แต่เราก็ยังอดทนถือต่อไปเพื่อเป้าหมายที่สำคัญคือ 2 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นทางทุนก็ เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ TTB นะครับยังคงเป็นตัวที่ นักลงทุนให้การสำคัญให้การสนับสนุนสำคัญในการ เคลื่อนที่ขึ้นไปของราคานะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรา นำมาให้เห็นคร่าวๆ 5 ตัวนะครับสำหรับ นักลงทุนที่ นำ Most Active Volume นะครับเข้ามา ในตาราง 5 ตัวนะครับนักลงทุนก็ค่อยๆพิจารณาและเก็งกำไรกันต่อไปนะครับถ้าท่านชื่นชอบกรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาและเราก็ มีคลิปให้กับท่านสมาชิกได้รับทราบรับชมเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับท่านที่เป็นสมาชิกท่านก็สามารถที่จะ ได้ความรู้ได้ศึกษาหาความรู้ จากสิ่งที่เราได้เตรียมให้ท่านใน คลิปเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเฉพาะสมาชิกเท่านั้นท่านจึงจะสามารถเรียนรู้ไปกับเรานะครับด้วยความเคารพนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.